ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพียงน้องคือเก่าเหรอพี่น้อง นี่ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเนาะ107นะครับ107ช่วงที่2นะครับช่วงที่2ช่วงบ้านใหม่สามัคคีนะครับบ้านใหม่สามัคคีสิไปอำเภอไชยปราการสิไปอำเภอบ้านฝางนะครับ หลังจากผ่านอำเภอเชียงดาวมาแล้วนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นถนนสองเลนนะครับ ถนนสองเลนไหลทางกับกว้างแน่ก็สมควรนะครับ บางช่วงบางหม่องก็ถือว่าเป็นถนนที่ดีนะครับก็ดีมีความปลอดภัยนะครับเนี่ยกว้างใหญ่อยู่กว้างเป็นเมตร2 เมตรพุ่นนะถนน2 เมตรครึ่งพุ่นนะ นะครับถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับ แล่นแล่นนี้จากรถคันนี้กันคันใหญ่กว่า ถนนดีนะครับถนนดี ห้วยลึกตัวเนี่ยโครงการหลวงห้วยลึก มองนี่ช่วงโครงการหลวงห้วยลึกห้วยลึกนะครับห้วยลึก เนี่ยมีรถพ่วงรถนี่แล่นเนี่ยแสดงว่าทางมันดีนะครับเขาจะมาแล่นได้พ่วงรถเทรลเลอร์เนี่ย พอบางเส้นทางภาคเหนือรถพ่วงรถเทรลเลอร์ก็สามารถแล่นได้นะครับพุ่นของฝากเต็มอยู่ เอา แฟเบเกอรี่ ช่วงนี้เป็นหัวว่า พอเท่าไหร่นะครับถนนเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่พอสมควรอยู่ อ๋อก็ดีเป็นบางช่วงก็ถือว่าโอเค นะครับทางแบบนี้ บางเที่ยก็นักท่องเที่ยวมันหลายก็ซ่อมยากอยู่เด้ถนนก็ได้ ยิ่งช่วงเทศกาลเนี่ยบ่ต้องห่วง ก็นะภูเขาสวยงามพี่น้องของหินปูนทั้งนั้นเลยเนี่ย สั้น ลงจริงลิงคือกันกับแถวภาคใต้นะ เขาแบบ ต้นนี้หยังลิ้นจี่ปะผมว่า ส้มสตรอเบอรี่ นี่แปลงสตรอเบอรี่เขา สตรอเบอรี่อยากกินแพงก็ต้องซื้ออยู่หน้า สวนเขาครับได้กินแพง นะครับ สดรสชาติดี หรือไปเก็บกินอยู่ในสวนเขาเลยก็ได้นะครับ ราคาแพงแท้นะครับ ปีนั้นไปกินอยู่ไสก็เสมิงเนาะ วันละ300ต่อคนแต่ก่อน กินมันสิกินได้สักส่ำใดคนเฮา กินบักสตรอเบอรี่วันนี้แหม บ่กล้ากินได้พอ2โลหรอกนะครับ เอาไปกินอยู่ในสวนเขา แต่เขาเริ่มต้นเฮ็ดใหม่ๆนะครับ ก็ถือว่าทางกว้างทาง โอเคอยู่พี่น้อง นะบางหม่องก็3เลนเลยเด้ นะครับ เนี่ยขึ้นเขา3เลนลงเขาก็จังซี่ เลนเดียว ขึ้นเขา2ลง1ก็เป็น3นี่พี่น้องส่ำนี้ถือว่าใช้ได้แล้วถนน ที่พักร้านอาหาร มอไซค์คันนี้เอาบ่ห่าวปานใด แซงซ้ายบ่ได้เด้ออ้าวเอ้ยอย่าไปแซงเด้อคันแซงแซงขวาเด้อ
รถคันนั้นก็ สิไปไสก็บ่เฮ็ดให้เขาชัดเจนสิบ่ บ่แล่นเร็ว
แซงซ้ายเขาเบียดตกถนนเด้อนั่นน่ะ แซงขวาไปเลยแล่นหนีจากรถคันสิ ไปแล่นนำก้นเขาอันตราย เพราะอะไรทางมันบ่กว้างนะหม้องช่วงนี้
คือบ่ขึ้นไปล่ะ
บ่รู้เลาคือกัน
มอไซค์คือบ่ขับขึ้นไปก่อน ขับไปโลด รถคันนั้นเจ้าของแล่นช้า
มานำกันก็ได้บุ เขาบ่รู้จักนำเขา สมควรสิแซงหนีแต่โดน ซุมหนึ่งก็ขี่มอไซค์ซุมหนึ่งก็ขี่รถยนต์ก็มีได้มานำกัน ของใส่รถ รถใหญ่ขึ้นมาเทิงหลังคา อาจสิมาเช่าอยู่แถวเชียงใหม่นี่ก็ได้รถมอไซค์ใหญ่ ปักธงแดง
ยังอยู่
เกี่ยวกัน ป้ายสะท้อนแสงก็ยังชัด
เป็น
ทางก็เริ่มคดเริ่มงอเริ่ม งอหน้างอหลังงอซ้ายงอขวาคักกันล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เป็นแซงกันบ่ได้เนาะแต่ว่าถนนกว้างดีอยู่ดอก
เรื่องนั้นแม่นเรื่อง
น้ำบ่อืดภูเขามันหลาย ช่วยซึมเบิดฝนก็มาตกใส่อีกแล้ว คันป่าไม้มันหลายจังซี่หลายน้ำ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ โอ้ยมานำกันสรุปแล้วสั่นแซงหนีแล้ว หลายอ่ะ บ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์เด้นี่ซ้ำนี่เพื่อเสาร์อาทิตย์เป็น มีซุหม้องซุแก่ ทำมาหากินปลูกพืชผักธัญญาหารนี่นั่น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  นั่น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 โอ้บ่มานำกันนะเพิ่น
โอ้สว่างจ้ะ
โอ้ฝนตกหันพังหลายอยู่นี่
คือว่าจอดค่ะ
พุ่นแม่รถแม่ บ่น้อยๆเด้ หลายอยู่ สรุปแล้วบ่มานำกัน เป็นตั้งบ่หาวซื้อมอไซค์ ข้างมาเกีย เชี่ยบ่เหรอแหลมใหม่
ฟ้าเป็นคือจังฟ้าบ้าน
เสีย เขาจะเป็นมัดไว้เด้อล่ะซุ่มนึง แค่ไปสาน ซัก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 
แนวที่ขอบบ้าน
เสียหลายอย่างเฮ็ดได้หลายอย่างคือว่า ทางเริ่มงอแล้วบูมเอ้ย อ๋อเขาปักให้มันเห็นเด่นชัดยามเว้นคือว่าหั่นติธงแดง เอ้า
เงินบ่สะท้อนแสงเนาะมันบ่ได้เปิดไฟรถ
มันบ่ทาสีซื่อนี่ล่ะ บ่ทาสีใหม่ซื่อนี่ล่ะ เหี้ยรถแล่นนำก้นกันบาดนี้ รวยๆอยู่พี้ รถพ่วง เชียงใหม่อิหยัง ค่าตอน แล่นนำก้นรถพ่วงก็แม่นแหละก็ไปไสบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย ขายมอไซค์เจ้าแซงเลย ก็หลบได้อยู่ดอก ออกไปเข้ามาคือเก่า รถพ่วงครับบ่มีมารยาทแซงได้บ่ได้บ่ตีไฟบอกเขา มันต้องตีไฟบอก ได้แล้ว ข้างหน้าปลอดภัยไปเลย ข้างหน้าไปบ่ได้ การขับรถมันต้องเป็นจั่งซั้นนะครับ เฮาเป็นรถใหญ่เฮาช้านี่ มาแล่น 20 30 อยู่เทิงภูนี่มันก็แล้วได้ซั่นเว้ย ปวดขี้ปวดเยี่ยวมันก็แล้วได้ซั่นแหล้ว หม่องจอดก็บ่มี เอ้า